ฮ่า space.
อ่า นี่ Triceratops this one is Triceratops ป๊ารู้ตัวเนี้ย
One, two, three, four, five, six, seven. Lion,
อ่าฮะ
penguin and elephant
Okay. Yes, good job.
and the bear. นี่
อ่านหนังสือเหรอ
อี อาจารย์พุทธนี่มันเป็นสมบัติ
สมบัติเหรอคะ
ใช่
อือฮึ สมบัติออสตินวันนี้คืออะไร
สมบัติมันเป็น ช่วงขาดล่ะ
ก็ลูกดึงมัน ตอนลูกเป็น baby ลูกจำไม่ได้หรอ หนูดึงมันเองอะ <laughs> ตอนเป็น baby เลย ตอนประมาณได้สองขวบได้มั้งคะเล่มเนี้ย
คันจังเลย
ก็วันนั้นน่ะลูกป๊าป๊าให้ลูกดูแล้วไง
ไหนอะ
เล่มเนี้ยป๊าให้ลูกดูไปแล้วรอบละครั้งหนึ่งจำได้ปะ
เจอเจอ
หนู อือฮึ เพราะว่าเล่มนี้หนูไม่ได้ดูนานแล้วป๊าป๊าไปรื้อมา
ไหนชีวิต
อันนี้ซื้องาน
ชีวิต
Big Bad Wolf มานะครับ ตอนนั้นแค่สองร้อยสามสิบเองอะเนี่ย
ชี
ราคาอยู่อยู่เลยสองร้อยสามสิบมีปากกาเขียนเขียนด้วย โอ้ T-Rex ใช่ไหมลูก
กับด้านไหนล่ะ
ก็ลูกต้อง หืม
กับด้านไหนกับด้าน
rotate อ่า ไม่ใช่ rotate clockwise หรือ anti clockwise ไม่ได้ ก็คือลูกต้อง flip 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 อ่า แนวนอนใช่ไหมลูก flip vertical flip flip horizontal คืออย่างนี้ อ่ะป้าบอกอย่างนี้ flip แบบนี้ อ่า ใช่ปะ อ่า คล้ายๆไหม คล้ายๆไหม
เหมือน
เหมือนเลยเหรอคะลูก
ออตินพวกมันจะเป็นอันคัน มันจะเป็นรูป
อือฮึ อือฮึ
ข้างหลังมันจะเป็นรูปมันจะเป็นปีชิโก้
อือฮึ
อาจจะเหมือนปีชิโก้คนดูนะ
อ่า big circle เหรอคะ โอ้อันนี้คือ big circle เหรอคะ
นี่ปีชิโก้นะ
Big circle หน้า big circle face. You have the big circle face, right?
Yeah, and Papa circle face too.
I also have the the circle face.
No.
No, I have the
Over face.
oval face. Yes, good job.
I think it's circle face. I think.
Uh-huh, Austin has the circle face.
ทำไม ทำไมอยู่ตรงนี้ทำไมมีอันด้วยล่ะ
What's that? Oh, that is like a horn.
มันไม่ใช่หัว
Can uh, when you create it, it make a sound like a horn. อ่ะเวลาหนูบีบมันนะคะลูกเวลาหนูบีบมันมันก็จะแบบมีเสียงอะลองดูสิ
เดี๋ยวมันหลับตาบอด ว้า
เบาๆเบาๆเบาๆดึกแล้วซี่นอนแล้วค่ะลูก
นี่มันเหมือนไหม
ดึกแล้วซี่นอนแล้วลูก
ป๊าป๊าจ๋า
จ๋า
มันเหมือนไหม
เหมือนไหมก็เหมือนไหมล่ะคะ เหมือนไหมคะ
มันไม่เหมือน
เหมือนเลย มันคือตัวเดียวกันเลย มันคือตัวเดียวกัน You see,
นี่มันเป็นตัว
it it has the same color. It has the same color, blue,
ตัวที่
same blue, and you see it has a fin on the back.
ตัวที่เขามีตรงนี้ด้วย
ใช่ แต่ว่าอันนี้ก็คือมันจะต่างๆกันนิดๆหน่อยๆลูก แต่จริงๆแล้วมันเป็นพันธุ์เดียวกันไงคะ ดูสิเนี่ย เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย
ป๊า นี่เขามันเขามีพลพลด้วย
นะ ใช่ แล้วนี่ล่ะเนี่ยแล้วรถนี่รถอะไร
Animal
แล้ว what what about this one?
นี่มันคืออะไรอ่ะ
Rocket.
This one is space.
ฮะ
Space.
Space, yeah, space.
อ่านเพิ่มดู
Space ก็คืออะไรลูก อวกาศถูกต้องไหม
ฮ่า space.
อ่า นี่ Triceratops. This one is Triceratops ป๊ารู้ตัวเนี้ย
One, two, three, four, five, six, seven.
One more on the top.
ไหนอ่ะ
On the top of the page.
ไหนหรอ
No, on the top, top. ลูกรู้ไหม top คืออะไร
นี่หรอ
No, one more on the top. Can you guess? Yes, that's one.
And space.
Ten เลยเหรอลูกเมื่อกี้ you หนูนับ seven ใช่เหรอคะ You count seven. Next is number
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine,
โอ้โห
ten.
ten จนได้ เก่ง ตายตายเดี๋ยวซี่ตื่น
เย้
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณยาย เดี๋ยวคุณยายตีซี่หลับแล้ว
ไหนอะ
อ๋อซี่หลับแล้วลูก
ดูที่ปะดูที่
ดูซี่อ่ะ
space
Space.
แล้วเจอเขาคนอยู่ใน
And what about this?
space
And what about this one?
Star
Stars. The
เขาขี่ rocket
Yeah, he ride the rocket.
ชัว
Sure.
No sure
Not sure. แล้วขี่อะไรอ่ะ
เขาขี่
He drive. Oh, he drive. He drive the rocket, right? And นี่
Robot
robot. อือฮะ
ดูสิว่าบอทเขายิ้มหน้า
อือฮึ
ว่าดูสิ
What's that?
มันเป็นกระดูก
กระดูก กระดูกเขาทำอะไรมันอะทำการ X-ray, right? X-ray the bone.
ไม่เขาไม่แผลต้องไปหาหมอ
เหรอคะ
ซาต้องเทคดูเอ็กซเรย์ด้วย
เหรอคะ
ใช่
อือหือ
มาเทคดูเอ็กซเรย์อยู่แล้ว
อือหือ โอเค นี่ไง X-ray, you see?
ไหน
And the word X-ray.
ไหน
X-ray.
นี่
X X-ray. Uh, the word X-ray.
ดูที่เขาไม่ชี้ ไม่ชี้ไม่
Teeth, big mouth and teeth, right?
ดู
Turn, turn to the next page, honey.
มั่วมั่ว มามามา
อึ๊บ อุ้ย เนี่ย รูปใหญ่เลย
อืม
นี่ T-Rex T-Rex ดูสิ T-Rex นี่ X-ray X-raying T-Rex นี่เห็นไหมออกกำลังกาย exercise ปึ๊บอ่ะไหนลองดูสิ มีอะไรมั่ง มีอะไรน่าสนใจ นี่ไงเขาเล่นสกี skiing
สกีทำไม
skiing นี่ไงเขาเขากำลังเล่นสกีอยู่ไงคะ
ดูสิป๊าป๊าดูสิ
อ่าฮะ What's that? He is playing guitar.
อีกอันนึง
อ่าฮะ
ทำไมอีกอันนึงทำไมเหนียวล่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะลูก Now look at the bear.
ทำไมเหนียว
The bear, he's on the ball.
แล้วก็เขาหมุนแจ็คกี้ด้วย
ไหน juggling ไหน
เนี่ยเนี่ยไปเนี้ย
อ๋ออ๋อ juggling เหรอคะ juggling ก็คือโยนบอลถูกไหมคะ ใช่ไหมคะ
ใช่แจ็คกี้มันคือหมวดดิวดิว
อ๋อ หมุนติ้วๆเหรอ อ่าฮะ
Lion,
อ่าฮะ
penguin and elephant
โอเค Yes, good job.
and the bear.
And the bear, good job. Can you trace something? Can you trace to the monobike?
เอา จริง
Which one? Which one can get the bike? Which one can get the bike?
อืม
ไหนลองดูสิ Which one can get the bike?
อื
Which one can get the bike?
ม อืม
Yeah, you have to trace like this. Yeah. Which one? I just guess you. อันไหนเอ่ย
อืม
อันไหนคะ <laughs> ไม่รู้ใช่ไหมคะลูก เขาไม่ค่อยได้ฝึกทำนะครับ เรื่อง เรื่อง เรื่องเนี้ยพวกเนี้ย ผมยังไม่ได้ให้ทำเท่าไหร่
This, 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 this.
What?
Mm.
Which one is middle finger? Middle finger.
This.
Mid. Yes, thumb. Thumb. Which one is thumb? Which one is thumb? Yes. Which one is ring finger? Ring, ring finger. No, no, that is index finger. Which one is the ring? No. Yeah. Yes. And which one is index finger? Index. Index finger. Yes. And which one is little finger? Yes. Good job. โอ้ นี่ได้เยอะเลย อะไรคะ
This.
Tiger ไงฮะ Mm-hmm. Which one can get? Which one can get
จะไป
the bike?
ไหน
It's called unicycle. I see. Unicycle.
ด
Unicycle.
ู
Hmm? Mm-hmm.
Start
Start.
this one.
Mm-hmm.
Star ทำมาอยู่ใน star
Uh-huh.
อืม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 
อืม
เขาซัดไว้
อือฮึเขาชาร์จไว้แล้วใช่ไหมลูก
แล้วก็เขาลงเพลงไว้
อ๋ออ่าฮะ
แล้วเพลงเขาแล้วเนี่ย
โอเค
แล้วที่เขาสตาร์ทแบบเนี้ย
อือฮึ
นี่มันคืออะไรมันคืออะไร
อันนี้ก็คือเขาให้ลูกดูสีไงลูก Choose
ฟรีฟรี
crayon. What color is that? Which one is matched with this one? With which line?
I stop.
เดี๋ยวป๊าป๊าจะไปซื้อปากกาที่
I start right.
ฮะ
I ว่าว่าว่าจะ
You wanna trace? You wanna trace ไหม
เนี่ย
พรุ่งนี้ป๊าป๊าจะไปซื้อปากกามาให้ โอเคไหมคะ Tomorrow I will I will buy you
ไม่อยากไป ที่ล่าง
the the marker.
อยากอยู่กับแม่
ฮะเดี๋ยวแม่ขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวแม่ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวแม่ขึ้นมา
ดูที่เขาไม่เป็นเขาลองกิน lollipop flower.
Lollipop flower.
Yeah.
Oh, this one is lollipop flower. That is very good idea.
เขา เขากินแล้ว
อืม
แล้วก็วันนี้ทิ้งไปเลย
เหรอคะ
ทิ้งแล้วก็พับพับแล้วก็ทิ้งขยะไปเลย
แล้วเขากินยังไง How can how can he have the lollipop?
เขาทำ เขาทำตัวนี้แล้วก็
Lick ใช่ไหมเลียใช่ไหมลูก
แล้วก็ไม่อยู่ในนี้เลย
อือหืออ่ะกินเสร็จปุ๊บเข้าไปอยู่ในท้องแล้วไงต่อคะ
แล้วก็มันมีวอชอยู่ตรงนี้แต่มันก็คลายออก
อือหือ เหรอคะ
ว่าจะสตาร์ทอันเนี้ย
อือหือ
ดูที่
นี่นี่
อ้าว
อออสซินดูค่ะลูก
ทำไม
which which one is has a different color?
One two three four five six
อันไหนที่สีไม่เหมือนคนอื่น
สี่
อันไหนที่สีไม่เหมือนคนอื่น Which one?
มันเป็นสี่มันเป็น six One two three four
อือฮึ
and one two three four five
Which one is doesn't match? Huh?
five.
Five roses. Five roses. อือฮึอืมพอยังคะ Do you wanna go to sleep?
ยัง ยัง
อ่อนจริงๆเลย
เป็นออนโพนี่
อ่ะอ่ะฮะออนเตห้องโพนี่คิดว่าต้องอ้อนป๊าป๊าปะโถ
ออนแต่ว่า
โอ้โห นั่นแหละป๊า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 กลายเป็นไดโน่ไปแล้ว ฮะบ้า
ได้แบบว่า
ไหนลูกต้องบอกป๊าป๊าว่าไงถ้าจะนอนแล้วอะลูกต้องบอกป๊าว่าไง เจ็บ ลูกต้องบอกป๊าว่าอะไร เร็วๆต้องบอกป๊าป๊าอะไรพักผ่อนนะทำไง
นะครู
พักผ่อนนะทำไง
นะพักผ่อนนะ
พักผ่อนนะเหรอคะลูก
นะพักผ่อนนะ
นะพักผ่อนนะเอาดีๆไม่ใช่อย่างนี้แอะต้องบอกป๊าป๊ายังไงต้องบอกป๊าบอก
นะพักผ่อนนะ
ลูกไหนต้องจับตรงไหนต้องจับตรงไหน
นะพักผ่อนนะคะ
อืมอืมอืมโอเคโอเคโอเคไปไปพักผ่อน
ป๊าป๊าพูดได้นะพักผ่อนนะ
อ่ะนอนพักผ่อนนะคะเราก็คิดอย่างนี้ โอเคไหม อ่า bye bye เพื่อนๆก่อน bye bye ก่อนแล้ว kiss ด้วย bye bye ก่อน bye bye kiss ด้วย
บ๊ายบาย